แค่ หนึ่งสไลด์นะคะจดลงไปในสมุดค่ะสัปดาห์หน้าเรื่องการจัดเก็บเครื่องนอน อ้าวทำเร็วๆลูกหมดชั่วโมงนี้แล้วเดี๋ยวเราไปเรียนวิชาคอมพิวเตอร์กันด้วยนะคะ หยิบสมุดขึ้นมานะคะลูกเขียน สิ่งที่ต้องเตรียมวันศุกร์ที่หนึ่งกรกฎาคมเรื่องการจัดเก็บเครื่องนอน อ่าหนูเขียนวันที่กับเรื่องที่เรียนนะคะ หนูเขียนเสร็จแล้วล่ะลูกทำไมเร็วจังเลย อ่า จดต่อนะคะ เอาวางเลยลูกวางเลยนะคะ
จดตามคุณครูเลยสิ่งที่ต้องเตรียมวันศุกร์ที่หนึ่ง เร็ว กรกฎาคม พัชราภาเดี๋ยวถ้าไม่เสร็จ ได้รางวัลแน่ เร็ว อ่าบรรทัดที่สองวันศุกร์ที่หนึ่ง อ่า อ้าวอ่านตัวนี้ อ่า อ่าแล้วก็เขียนว่าสิ่งที่ต้องเตรียม เออเก่งมาก สิ่งที่ต้องเตรียมเสร็จแล้วอ่ะบรรทัดที่สองวันศุกร์ที่หนึ่ง วอแหวนอ่านค่ะ วันศุกร์
อ่านักเรียนคะสัปดาห์หน้านะคะวันศุกร์ที่หนึ่งกรกฎาคมเราจะเรียนเรื่องการจัดเก็บเครื่องนอนทุกครั้งนักเรียนก็เตรียมสมุดจดงานหนึ่งเล่ม ดินสอ นะคะแล้วก็สี เหมือนวันนี้หลายคนไม่มีสีมาใช้ต้องขอยืมเพื่อนนะคะหนูจดไปแล้วสัปดาห์หน้าหนูก็เตรียมมาด้วยนะคะ ค่ะนักเรียนคะการจัดเก็บชั้นวางของสิ่งของไว้ในชั้นนะคะถือว่าเป็นเรื่องจำเป็นและเรื่องสำคัญภายในบ้านนะคะบ้านของเราจะสวยงามมีระเบียบหรือไม่ห้องเรียนนักเรียนจะสวยงามมีระเบียบหรือเปล่าขึ้นอยู่กับนักเรียนจะช่วยคุณครูหรือคุณพ่อคุณแม่จัดเก็บสิ่งของให้เป็นหมวดหมู่นะคะอย่าลืมกลับไปทำด้วยนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ